ดูครับเนี่ยติดก็เพียงเล็กน้อยเห็นไหมครับ และข้างนี้ครับ ไม่ติดเลยครับ วิธีการแก้ไขปากกาแบบนี้ให้กลับมาเขียนได้ดังเดิมครับ สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้ผมจะพาไปดู วิธีการแก้ไขปากกาแบบนี้ครับ เวลาเราใช้ไปนานๆแล้วจะเขียนไม่ติด เดี๋ยวดูครับ นี่ครับ ติดก็เพียงเล็กน้อยแบบนี้ครับ เห็นไหมครับเนี่ย ดูครับอีกข้างหนึ่งนี่ครับ ติดก็เพียงเล็กน้อย ดูครับเนี่ย เราจะทำอย่างไรหรือมีวิธีแก้ไขอย่างไรนะครับ ให้ปากกาแบบนี้กลับมาใช้งานและเขียนติดดังเดิม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โดยวิธีง่ายๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ครับนี่จะมีรอยแกะของปากกาได้ครับเนี่ยไส้ปากกาจะอยู่ด้านใน เราจะใช้คัตเตอร์กรีดเบาๆครับ นี่ครับจะมีรอยแยกออกมานิดหน่อยครับ เราก็ทำการบิดเลยครับเนี่ยนี่ครับ เห็นไหมครับไส้ปากกาแห้งมากเลยครับ เดี๋ยวเรามีวิธีครับ นี่เลยครับ น้ำยาล้างเล็บของคุณแม่บ้านเนี่ยครับ ใช้ทำให้ปากกาแบบนี้นะครับ เขียนติดดังเดิมครับ นี่หยอดลงไปเลยครับ วิธีหยอดนะครับ เราจะหยอดลงไปเพียงเล็กน้อยนะครับ แบบนี้ครับ แล้วทำการปิดฝา นี่ครับ แล้วทำการเขย่าเลยครับนะเขย่าให้น้ำยาล้างเล็บนะครับ ลงไปผสมหรือว่าไปทำการให้หมึกปากกานะครับ เกิดการขยายตัวหรือว่าละลายนั่นเองครับนะ เดี๋ยวปากกาก็จะกลับมาใช้ได้ดังเดิมครับเนี่ยทำการกระแทกกระแทกแบบนี้ครับ ดูครับเนี่ยให้น้ำยาล้างเล็บนะครับ ลงไปผสมกับหมึกปากกาที่แห้งแล้ว เดี๋ยวก็จะเกิดการขยายตัวครับของน้ำยาและหมึกปากกาครับ เดี๋ยวเรามาลองเขียนกันดูครับ นี่ครับเริ่มติดแล้วใช่ไหมครับเนี่ยดูนะครับเนี่ยเริ่มติดแล้วครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวดูครับเนี่ยเริ่มติดแล้วครับ นี่ครับ ติดแล้วครับนี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาลองด้านเล็กนี่ครับ นี่ครับ เริ่มติดแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปอีกนิดหน่อยครับหยอดลงไปเพียงเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวจะเยอะเกินไปแล้วปิดฝาไว้เหมือนเดิมครับทำการเขย่าเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเรามาลองเขียนกันดูครับ จะเขียนด้านเล็กนี้ก่อนครับ เห็นไหมครับ ติดแน่นอนดูครับนี่ อะไรครับนี่จะเขียนคำว่าอะไรให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ และอีกข้างหนึ่งครับสำหรับด้านใหญ่นี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ครับ ง่ายดายครับนะ วิธีการแก้ไขปากกาแบบนี้ให้กลับมาเขียนได้ดังเดิมครับ ดูครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไรในคลิปนี้นะครับ ในการใช้ปากกา หรือว่าในการแก้ไขปากกาแบบนี้ให้กลับมาติดได้ดังเดิม ด้วยน้ำยาล้างเล็บนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยติดแน่นอนครับ และคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในการแก้ไขปากกาแบบนี้ด้วยน้ำยาล้างเล็บ ให้กลับมาใช้ได้ดังเดิม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิไทย p.channel ครับผม นี่ครับ เขียนแบบนี้ติดแน่นอนครับนะแล้วก็แก้ไขแบบนี้ติดแน่นอนครับ ใช้การได้ดีด้วยครับ